ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好。
Do you have any hobbies? อาจารย์เฉินมีงานอดิเรกอะไรไหมคะ Do you have any hobbies? คุณมีงานอดิเรกอะไรไหมคะ Do you have any hobbies?
我喜欢玩音乐，ชอบเล่นดนตรีนะครับ
Oh, are you good at it? แล้วอาจารย์เฉินเล่นเก่งไหมคะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ
Which instrument do you play? อาจารย์เฉินเล่นเครื่องดนตรีอะไรคะ
我打架子鼓，ผมเล่นกลองชุดนะครับ 你呢คุณล่ะครับ
I'm learning to play Thai hammered dulcimer. เอิญกำลังหัดเล่นขิมไทยค่ะ Hobby งานอดิเรก Spare time เวลาว่าง Thai hammer dulcimer ขิมไทย
爱好งานอดิเรก业余เวลาว่าง架子鼓กลองชุด
Get along like a house on fire. เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยค่ะ
就像童话里的美女一样美丽，สวยงามเหมือนนางในเทพนิยาย
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี